สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจ Mirage ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับกล้อง สาม ดี HD รุ่นใหม่นะครับ ที่บอกว่าว่าความคมชัดสูงมากๆนะครับ ถูกติดตั้งลงในรถคันนี้เป็นคันแรกนะครับ คือ Fortuner ตัว ที อาร์ ดี นะครับ กับหน้าจอเดิมของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ กับระบบกล้อง รอบคันแบบ ทรี ดี นะครับ ที่เป็นแบบ HD ก็คือคมชัดนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในที่มืดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบนรถนะครับ พร้อมกับปิดไฟหน้ารถนะฮะ แล้วก็ขับให้ดูนะครับว่า ขับในซอยอย่างนี้นะ ว่ามืดๆเนี่ย ความชัดของตัวกล้องมันเจ๋งแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันครับ อ่ะตอนนี้ ครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนรถตัว Fortuner นะครับคันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอล็อกรถก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดไฟหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ คือดับไฟนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับในส่วนของเจ้าตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมลองตีไฟเลี้ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆเห็นไหมครับ อันนี้คือดับไฟหน้ารถนะครับ แต่ว่าภาพในจอเนี่ยครับ มันเจ๋งมากๆเลยว่าง่ายๆ คือมันชัด มากๆครับ มันคมชัดมาก ภาพเป็นแบบ HD นะครับ เป็นรถจำลองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า สาม ดี HD นะครับ ก็คือ ข้อดีนะครับ ก็คือภาพมันคมชัดนะครับเดี๋ยวผมลองขับรถไปนะครับ พร้อมกับตีไฟผ่าหมาก เพื่อที่จะ อ่าฮะ นี่นะครับ ขับรถไปที่มืดๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ดูความคมชัดนะครับ คือ ในซอยมืดๆนะครับ เห็นไหมฮะ ดูเห็นรอบคันนะฮะ เป็นพื้นที่จริงนะครับ อันนี้ผมดับไฟรถนะครับ ขับนะครับ ก็คือถือว่าข้างหน้านี่มืดมากๆนะครับอ่าฮะ ปึ๊บปั๊บนะครับ ผมนี่มองไม่เห็นข้างทางเลยนะฮะ ตอนนี้อาศัยมองในหน้าจออย่างเดียว ถอยกลัวไปชนรถเขานะครับ อ่าฮะเอาตรงนี้ดีกว่า จอดตรงที่มืดๆนี่แหละ นะครับ อ่าฮะ มืดมากจริงๆนะครับ สองข้างทางเนี่ยฮะเพราะว่าผมมาถ่ายให้เห็นเลยว่า ตัวกล้องเนี่ยมันเจ๋งนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ ดูความคมชัดเนี่ยมองเข้าไปเนี่ย เห็นเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นซอยนะครับ เปิดไฟแต่ว่าในซอยนี้ถ้าไม่มีไฟเลยนะครับ มืดมากครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าด้วยความคมชัดของตัวกล้องนะครับ ที่เป็น สาม ดี HD รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ ผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ คมชัดมากๆ ผมติดกล้องรอบคันมาก็เยอะนะครับ ถือว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ชัดที่สุดนะครับ ที่ผมอ่าที่ผมเคยดูมานะครับ เพราะว่า คมมากนะครับ ตอนกลางคืนมันชัดมากๆเลยนะครับ ภาพในตัวกล้องนี่เหมือนอย่างกับว่าไม่ใช่ตอนกลางคืน มองเห็นต้นมงต้นไม้ นะครับ ซึ่งจริงๆถ้าถามผมว่าตอนนี้มันมืดไหม มันมืดมากนะครับอ่าฮะ เดี๋ยวให้ดูนอกรถอ่าฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะแต่คือความเจ๋งของตัวกล้องมันมันเจ๋งมากครับ ก็ ข้อดีคือมันบันทึกให้ด้วยนะฮะบันทึกลง ยู เอส บี ทำได้นะครับ แล้วก็บันทึกแบบต่อเนื่องให้นะครับ คือบันทึกวนไปให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือความเจ๋งของตัวกล้องรุ่นใหม่แล้วนะครับ ที่เป็นแบบ สาม ดี เอช ดี
ครับเดี๋ยวผมพามาดูไฟล์ที่อยู่ใน
นะครับ
ยู เอส บี นะครับที่ถูกบันทึกโดยกล้องรอบคัน สาม ดี เอช ดี ตัวที่เราแนะนำไปนะครับ ในคอมเลยนะครับนี่ผมมาเปิดในคอมนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยคมชัดมากๆเลยนะครับ อันนี้คือตอนที่เรารีวิวกันนะครับ นี่คือตอนกลางคืนนี่คือมืดจริงๆนะในซอยจะมืดเลยนะครับ อันนี้คือภาพที่ตัวกล้องบันทึกนะครับลง ยู เอส บี ที่เราเสียบเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนกลางวันกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ตอนกลางวันนะครับบนถนนแบบนี้นะครับ อันนี้คือภาพตอนกลางวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ที่บันทึกโดยกล้องรอบคันตัว สาม ดี เอช ดี นะครับ ก็ให้ความคมชัดสูงนะครับ เอามาเปิดดูในคอมได้อย่างสบายเลยนะครับ ก็สี่ตัวเลยนะครับ บันทึกพร้อมกันหมด
สำหรับลูกค้าที่สนใจ รีบเลยครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ครับศรีนครินทร์นะครับ เรามีทีมช่างชำนาญการติดตั้งทางกล้องรอบคัน สาม ดี คอยให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เพจ Mirage เราได้เลยนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาทาง Facebook นะครับ Mirage Audio สำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ add Line Official ของ Mirage นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมคงลาไปแล้วนะครับ ลาพี่ๆแฟนเพจทุกท่านไปแล้วนะครับ กับ product เจ๋งๆแบบนี้นะครับ กล้องรอบคันเจ๋งๆแบบนี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ